สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้วครับพบกับพจน์พรีเมียร์ได้เป็นประจำทุกวันที่จะมาพร้อมกับทีเด็ดบอลเต็งจัดให้วันละคู่เน้นๆให้เลย อย่าลืมกดแชร์และสมาชิกที่มาใหม่กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันดิวิชั่น 2 เป็นการพบกันระหว่างพาเดอร์บอร์นเปิดสนามเบนเทเลอร์อารีนารับการมาเยือนของเนิร์นแบร์กโดยจะคิกออฟกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งคู่นี้เจอกันในฤดูกาลที่แล้วเนิร์นแบร์กชนะได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนโดยบทวิเคราะห์จากน้าแมวสปอร์ตพูยกให้เนิร์นแบร์กน่าเชียร์กว่าแม้ว่าเกมที่แล้วทั้ง2ทีมจะได้ผลเสมอจากนัดเปิดฤดูกาลแต่ถ้าวัดกันที่เกมรุกและความคมของกองหน้ายกให้เนิร์นแบร์กมีโอกาสชนะมากกว่าอีกทั้งพาเดอร์บอร์นสถิติที่เจอกับเนิร์นแบร์กก็ย่ำแย่กว่ามากคืนนี้เชียร์เนิร์นแบร์กแจกโบนัสสิ้นเดือนรับประกันไม่พลาดครับขอขอบคุณข้อมูลจากสปอร์ตพูที่เอื้อเฟื้อให้นะครับติดตามกันกับเพจพจน์พรีเมียร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ